ถึงยังไงต้องไปไหว้ยาโม ยาโมเมืองราชสีมา ท่านเป็นละสตรีใจกล้าคุณยาท่านเป็นคนโบราณถึงปีก็จะต้องมีงานเข้ามาเที่ยวกันมาคันเกียนดอกเดเข้ามาเที่ยวกันมาคันเกียนดอกเด
อาหารหลายชนิดของชาวโคราชกลายเป็นอาหารที่ขึ้นชื่อค่ะ ชนิดที่ว่าใครมาเยือนแล้วไม่ได้ชิมก็คงจะเสียดาย แต่ก็มีอาหารอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวโคราช แต่ทุกวันนี้แม้แต่ชาวโคราชเองก็อาจจะไม่รู้จัก เพราะว่าเป็นอาหารที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวโคราชสมัยปู่ย่าตายายที่ทำรับประทานกันเป็นประจำ นั่นก็คือข้าวแผะค่ะ ข้าวแผะที่ชาวโคราชออกเสียงเรียกว่าเข่าแพะเป็นอาหารเอกลักษณ์ของชาวโคราชอีกชนิดหนึ่ง ที่เป็นอาหารจานชามเดียว มีคุณค่าของสารอาหารครบหมู่
ไปเที่ยวโคราชกันเถิด
โดยเฉพาะผักต่างๆ ปู่ย่าตายายชาวโคราชสมัยก่อนปรุงอาหารชนิดนี้เป็นกลยุทธ์ให้ลูกหลาน
จะนำเปิดละไปดูพี่ไม้ พี่ไม้ละเขามีใจงามใจงามมีแต่งานใหญ่ๆระคอยก็หอยระยา
โดยเฉพาะเด็กๆให้กินผักเป็น เพราะข้าวแผะ ส่วนประกอบสำคัญก็คือผักชนิดต่างๆที่หาได้ง่ายในพื้นที่สมัยนั้นมาปรุงรวมกัน
เขาท่านาดูเจียนดอกเด นาดูเจียนดอกเด
ข้าวแผะมีหลายสูตรตามความชอบของแต่ละบ้าน บางบ้านก็จะมีการปรุงด้วยพริกแกง
เบื่อใจก็ไปดูปราสาท
กะทิปลาร้าใส่เนื้อหมู
ปราสาทหินเมืองพี่ไม้
เนื้อไก่ปลาปลาแห้งตามชอบ
หินมีแต่ก้อนใหญ่ๆสร้างไว้เทินกันตะพึด
แต่สูตรในวันนี้ไม่ใส่ปลาร้าและกะทิค่ะ
สูงใหญ่เราเป็นอาศัย
เป็นสูตรของบ้านคุณป้าจำนงผู้ปรุงที่ปรุงทานตั้งแต่สมัยรุ่นคุณพ่อคุณแม่ของคุณป้า
นาเงือใจครันเจียนดอกเด
ส่วนประกอบได้แก่ ข้าวหอมมะลิ
ใจคันดอกเด
ดอกฟักทองขาดไม่ได้ เห็ดฟาง บวบ ฟักทองอ่อน ข้าวโพดอ่อน
ไม่อย่างนั้นก็ไปบ้านด่านเกียน
ใบแมงลัก ใบตำลึง
ด่านเกียนบอนปั่นดินเผา
หมูสับ ปรุงด้วยพริกที่ตำกับกระเทียมและหอม
ปั้นนกปั้นปลาปั้นเต่าเสร็จแล้วก็เผาตะพึดตะพือพวกฝรั่งละเขายังมาซื้อ
เกลือ น้ำตาลน้ำปลา ส่วนวิธีการทำนะคะก็เริ่มต้นด้วยการต้มข้าวจนสุก
พวกฝรั่งละเขายังมาซื้อเขาใช้ฝีมือปั้นคือเจนดอกเดเขาใช้ฝีมือปั้นคือเจนดอกเด
เมื่อได้ที่ใส่พริกที่ตำกับกระเทียมและหอม ตามด้วยเกลือ น้ำปลา หมูสับ
โอ้เขาปั้นใหญ่คือดอกเด
ใส่ผักสุกย่าก่อนก็คือฟักทองอ่อน